เรื่องนี้นี่ต้องยกความดีความชอบให้นายเลยนะเนี่ย แต่ฉันอยากรู้ว่า นายคุยอะไรกับน้องเอิญเหรอทำไมหายโกรธอะ
ผมก็แค่เล่าตอนที่ผมล่อใจแซกได้ป่ะพ่อ แล้วผมก็อธิบายให้เอิญเข้าใจว่า ไม่มีพ่อแม่คนไหนเขาไม่รักลูก
แต่ฉันว่านะ ยายเด็กนั่นต้องหาเรื่องทะเลาะกับแม่มาอยู่ที่นี่กับแกแน่เลย แต่น้องเขาน่ารักนะ ไม่ชอบเขาบ้างเหรอ
ไม่ชอบหรอกครับ พี่จอมเขาเคยบอกไว้ว่า เขาเห็นเอิญเป็นแค่น้องสาวอะครับ ใช่ไหมครับ
อือฮึ
โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัวขึ้นบ้านก่อนนะครับ
ขึ้นไปเถอะ อะไรของไอ้ลูกหมาวะ
ก็น่าจะห่วงเจ้าของแหละ ก็แกบอกเอง ว่าน้องเขาเป็นลูกหมานี่นาก็น่าจะห่วงพ่อหมาไง
นี่
ไปแล้ว
เดี๋ยวเหอะ
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็มๆได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ